ประเด็นการหารือระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลในเรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ยได้ข้อยุติแล้วนะคะ โดยทางพรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งประธานสภา ส่วนพรรคเพื่อไทยได้ตำแหน่งรองประธานสภาสองที่นั่ง ทางพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังได้มีความเห็นร่วมกันว่า จะไม่ให้สมาชิกของทั้งสองพรรคออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าว กรณีกระแสข่าวว่ามีการตกลงเรื่องประธานสภากับก้าวไกลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่พรรคเพื่อไทยยอมถอยให้ ซึ่งมีเงื่อนไขหากว่าคุณพิธาไม่สามารถผ่านการโหวตเป็นนายกได้ เพื่อไทยจะขอเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเอง คุณหมอบอกไม่รู้ที่มาที่ไปของข่าวนี้นะคะ แต่จะขอย้อนไปนิดนึงก็แล้วกันกับข่าวที่มาในค่ำคืนของวันพฤหัสที่แบบสะพัดเลย อันนี้เป็นรายงานจากพรรคเพื่อไทยนะคะว่า ประเด็นการหารือระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลในเรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ยได้ข้อยุติแล้วนะคะ โดยทางพรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งประธานสภา ส่วนพรรคเพื่อไทยได้ตำแหน่งรองประธานสภาสองที่นั่ง บนเงื่อนไขที่ว่า ทั้งแปดพรรคร่วมนะ แปดพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมเนี่ย จะชูคุณพิธาแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลเป็นนายก แต่ถ้าคุณพิธาไม่สามารถฝ่าด่านสวได้ เพื่อไทยจะเป็นแกนนำจัดตั้งนะคะ โดยก้าวไกลจะอยู่ช่วยเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล ไม่แยกตัวออกไปไหน ซึ่งแนวทางนี้เมื่อสสรับทราบ ก็มีบางส่วนยอมรับว่าขัดความรู้สึกบ้าง แต่เมื่อได้รับฟังการชี้แจงถึงเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาล ที่พรรคก้าวไกลจะยืนเคียงข้างเพื่อไทย ไม่แยกตัวไปไหน กรณีที่เพื่อไทยเป็นแกนนำ ทำให้สสรับฟังเหตุผลดังกล่าว ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่า ในประเด็นประธานสภา ทางพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเนี่ย ยังได้มีความเห็นร่วมกันว่า จะไม่ให้สมาชิกของทั้งสองพรรคออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าว เพราะเกรงจะกระทบต่อการหารือแกนนำแปดพรรคร่วมในวันที่สองกรกฎาคมนี้ ทีนี้จากรายงานข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชม มันมีจุดที่น่าตั้งข้อสังเกตอยู่นะคะ ว่า เอ๊ะ ที่บอกว่า ถ้าสมมุติว่าคุณพิธาเนี่ย ฝ่าด่านสวไม่ได้ ซึ่งแน่นอนว่า คือมันอยู่ที่เขาจะคุยกันว่ายังไง จะโหวตกันกี่ครั้งอะไรแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีรายละเอียดบอกนะคะว่า จะต้องโหวตกันกี่ครั้งถึงจะเปลี่ยนมือ มาเป็นพรรคเพื่อไทยนะ ในนี้ก็ไม่ได้บอก แต่บอกเพียงว่าถ้าฝ่าด่านสวไม่ได้เนี่ยอ่ะก็จะเป็นเพื่อไทยที่จะเป็นแกนนำนะ ซึ่งจริงๆหลายคนก็คงมองว่าคือถ้าก้าวไกลไม่ได้ ยังไงเขาก็ต้องคุยกันอยู่แล้วว่าเอาไปถึงไหน แล้วยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนมือมาที่เพื่อไทยอยู่แล้ว ทีนี้เปลี่ยนมือมาที่เพื่อไทยปั๊บ ในนี้บอกว่าโดยพรรคก้าวไกลจะอยู่ช่วยเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล ไม่แยกตัวออกไปไหน คือยังไงเพื่อไทยกับก้าวไกลอ่ะ เขาก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะ ไม่ว่าถ้าก้าวไกลไม่ได้แล้วจะต้องเปลี่ยนมาเป็นเพื่อไทย ก็ไม่เห็นเหตุผลอะไรที่ก้าวไกลจะต้องแยกไป เว้นซะแต่ว่า เพื่อไทย จะไปจับมือกับพรรคอื่น ที่ก้าวไกลอาจจะรับไม่ได้ หนักๆเลยเนี่ย ก็คือมีลุงไม่มีเรา เกิดมีลุงขึ้นมา แล้วก้าวไกลจะอยู่ได้ยังไงถูกไหมคะ ทีนี้ถ้ามาแพ็คว่า โอเคถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ย คุณจะไม่แยกตัวไปไหนคุณจะต้องอยู่กับเราตลอดไป แต่ถ้ามีลุงอ่ะคือยังไงก้าวไกลก็อยู่ด้วยไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไอ้รายงานข่าวเนี้ยมันก็มีความแปลกๆอยู่เหมือนกัน หรือหรืออะไรยังไงมันมีเหตุที่จะทำให้ก้าวไกลจะต้องอยู่ไม่ได้แล้วต้องไปเป็นฝ่ายค้านอย่างนี้เหรอแต่ในนี้คือแบบไม่ได้ต้องอยู่กับเราคือมันมีความแปลกๆอยู่เหมือนกันในรายการข่าวนี้ซึ่ง ก็แน่นอนนะคะ ก็มีการออกมาปฏิเสธแล้วว่ามันไม่จริง โดยทางคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ แน่นอนว่าในรายงานเนี่ยบอกว่าเอ้ยโอเคเราเราต้องกำชับเลยนะว่าไม่ให้สมาชิกของพรรคทั้งสองพรรคเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับการหารือระหว่างแปดพรรคร่วมในวันที่สองกรกฎาคมนี้แต่สื่ออะค่ะก็อดไม่ได้หรอกที่ต้องอยากรู้ว่าเฮ้ย รายงานข่าวเมื่อคืนที่ออกมาเนี่ยตกลงมันมันใช่ไหมมันจริงหรือเปล่าก็พยายามไป เฟ้นหาไปแซะไปหาถามกันนะคะ กับคุณหมอชลน่านเออคือเอาตรงๆช่วงนี้ก้าวไกลเขาปิดวาจามากเลยนะคะคือ ไม่มีใครพูดอะไรเลย ในวันพฤหัสที่คุณพิธาไปดูการแข่งขันวอลเลย์บอลเนี่ย แม้ว่าจะถูกถามก็คือตอบแบบ สงวนคำมากว่าเอาเป็นว่าพาดหัวว่าอยู่ระหว่างการเจรจาก็แล้วกันอะไรประมาณนี้ ในขณะที่คนที่พูดเยอะหน่อยเนี่ยก็จะเป็นเพื่อไทยนะคะ รายงานก็จากเพื่อไทย แล้ววันนี้พอมีรายงานออกมาเขาก็เลยไปถามคนของเพื่อไทยเพราะว่าคนของก้าวไกลเขาคงแบบ ปิดวาจากันอยู่สงวนคำพูดอะไรต่างๆกันอยู่ คุณหมอเนี่ย ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวกรณีกระแสข่าวว่ามีการตกลงเรื่องประธานสภากับก้าวไกลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่พรรคเพื่อไทยยอมถอยให้ ซึ่งมีเงื่อนไขก็คือ หากว่าคุณพิธาไม่สามารถผ่านการโหวตเป็นนายกได้ เพื่อไทยจะขอเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเอง พร้อมกับได้ตำแหน่งรองประธานสภาสองที่ คุณหมอบอกไม่รู้ที่มาที่ไปของข่าวนี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยก็ยังอยู่กับคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรค และคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรค ก็ยังมีการพูดคุยถึงแนวทางต่างๆ ที่เราเนี่ยจะไปพูดคุยเจรจากับพรรคก้าวไกล รวมถึงกระบวนการเพื่อขอมติพรรคในวันที่สามกรกฎาคม ก่อนที่จะมีการโหวตประธานสภาในวันที่สี่กรกฎาคม ตนเองก็แปลกใจกับข่าวที่ออกมา ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยข่าวมากกว่า ยิ่งปล่อยข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ตนก็พูดมาตลอด ว่าเพื่อไทยไม่มีแผนสองแผนสาม เพราะเราเคารพพรรคแกนนำ เรามีแผนเดียว คือสนับสนุนพรรคแกนนำและสนับสนุนให้นายพิธาเป็นนายกเท่านั้น เพราะหากเราไปพูดถึงแผนสองแผนสาม มันก็คือการสมมุติ หากใช้คำว่าถ้า มันก็จะถูกตีความเยอะ เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเราไปขอเป็นแกนนำอะไรต่างๆ ยืนยันมันไม่มี ในสิ่งที่ได้พูดคุยกัน และในสิ่งที่ตนได้สื่อสารออกไป คุณหมอชลน่านย้ำเลยนะคะว่า ตนนั้นคำนึงถึงประชาชนเป็นหลัก บางคนไปตีความ สิ่งที่ตนสื่อสารออกไปผิด ที่ตนให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ ว่าเปรียบประชาชนเป็นพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่ให้เขามาอย่างไร เราก็ต้องทำ แม้เราไม่เห็นด้วยในเรื่องนั้น ตนก็เลยเปรียบเทียบให้ฟังกลับไปตีความตนผิด กลายเป็นว่าไม่รักกัน มันไม่ใช่ไม่รักกัน การคลุมถุงชนเนี่ยมันไม่ใช่ว่ารักหรือไม่รัก จริงอยู่ ส่วนหนึ่งที่อาจมีไม่รักแต่ถูกจับมาแต่ง บางครอบครัวเขาไม่เคยเจอกันเลย แต่ถูกจับมาแต่งเขาก็รักกัน เป็นคู่ชีวิตที่ยั่งยืน อย่างเช่นคนจีนที่มีครอบครัวเข้มแข็ง ความหมายของตนเพียงแค่จะต้องการให้เห็นความสำคัญของประชาชน ว่าเขามอบอำนาจมาให้เราเหมือนพ่อเหมือนแม่ ดังนั้นเราเองไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปคิดอย่างอื่นเลย อื ตนต้องการจะเปรียบเทียบเท่านี้ แต่อาจจะสื่อสารไขว้เขวก็ต้องขออภัย อืม ก็ไขว้เขวไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> คือฟังแล้วมันก็ไม่รู้จะตีความไปแบบไหนได้อะเนาะ มันเหมือนกับแบบ ไม่รักอะ ไม่ได้รักกันเลย แต่ต้องถูกจับมาให้แต่งงานกัน อะไรแบบเนี้ย อ่า แต่คุณหมอก็พยายามจะมาแก้ไขว่า มันไม่ใช่ว่ามันไม่รัก แต่หมายถึงก็คือแบบ แบบประชาชนคือพ่อแม่ แล้วแบบเขาต้องการแบบเนี้ย เออ ซึ่งเราก็อาจจะอยู่กันไปอย่างยั่งยืนเหมือนครอบครัวจีนอะไรก็ว่าไปนะ ดังนั้นค่ะ เพื่อไทยจะไม่เป็นเงื่อนไข ที่จะไปทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ จุดมุ่งหมายก็คือการทำให้คุณพิธาเป็นนายกให้ได้ และให้ก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ นี่คือสูตรเดียวของเพื่อไทย ไม่มีการคิดอย่างอื่นเลยนะ ก็เลยถามย้ำ ถึงกระแสข่าวที่ระบุว่าเพื่อไทยเนี่ยได้ตำแหน่งรองประธานสภาสองคน และเป็นเงื่อนไข ในการจัดตั้งรัฐบาลแทน หากก้าวไกลทำไม่สำเร็จ อันเนี้ยคิดยังไง คุณหมอยืนยันว่าเป็นการปล่อยข่าว ระดับแกนนำเองนี่ก็ยังงงว่ามายังไง เพราะไม่ใช่ผลดีกับพรรคแน่นอน เฮ้ย แต่แอนว่าไม่เห็นเสียหายเลยนะคะ กับข่าวที่ออกมา ก็คือรู้สึกว่า เออ ก็โอเค คือในเมื่อ ถ้าเพื่อไทยรู้สึกว่า แบบจะกินจะกินรวบไม่ได้ต้องกินแบ่ง ในเมื่อถ้าคุณพิธาเนี่ย ได้นายกแล้วอะ ตำแหน่งประธานสภาก็ควรจะเป็นของเพื่อไทย เพราะฉะนั้นถ้า ในเมื่อก้าวไกลเขาก็ยืนยันว่าก็ อันดับหนึ่งตามประเพณีปฏิบัติทางการเมืองที่ผ่านๆมาโดยส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะได้ตำแหน่งประธานสภา โอเค ถ้าอย่างนั้นคุณก็เอาตำแหน่งประธานสภาไป แต่ถ้าสมมุติว่า ไปไม่ได้จริงๆในการที่คุณจะก้าวขึ้นสู่นายก คือคิวถัดไปมันก็ต้องเป็นเพื่อไทยอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ไม่เห็นเป็นไรที่จะบอกว่าเออต้องอยู่ด้วยกันนะอะไรแบบเนี้ย ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนเลยอะแอนได้ยินครั้งแรกก็รู้สึกโอเคออกว่าแบบ เออ ดีจบได้สักทีมันก็ควรต้องเป็นแบบนี้ ก็คืออันให้อันดับหนึ่งอะเขาเป็นประธานไปซะ แล้วเพื่อไทยจะได้ไปสองก็โอเคนี่ แต่คุณหมอบอกเสียหาย เสียหายตรงไหนอะ เออช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมคะว่า เสียหายตรงไหนเหรอแอนแอนนึกไม่ออกเลยว่าเสียหายยังไง ไม่เป็นผลดียังไงเออ การที่มันยังไม่จบเนี่ยแอนว่ามันไม่เป็นผลดียิ่งกว่าอีกนะ อืม ยิ่งทำให้เราตกเป็นจำเลยเข้าไปอีกยังไงอ่ะ แอนนึกไม่ออกจริงๆว่า เป็นจำเลยยังไงเหรอ การที่มันคาราคาซังอยู่ทุกวันนี้มันดูเป็นจำเลยยิ่งกว่าอีกนะคะ อืมหรือยังไงหรือ แอนยังมองไม่ออกอ่ะ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่า มันเป็นผลที่ไม่ดียังไงกับเพื่อไทยเหรอ การที่ให้ ประธานสภากับก้าวไกลแล้วเพื่อไทยเอาไปสองรอง แล้วถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายก ก็ ให้เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งแล้วแล้วก้าวไกลก็อยู่กับเพื่อไทยมันไม่ดีตรงไหน นึกไม่ออกจริงๆเป็นจำเลยยังไงเออ ดังนั้น คุณหมอก็เลยย้ำอีกครั้งว่า พรรคเพื่อไทยยึดมั่นในฉันทามติของประชาชน สนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกและก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยที่เพื่อไทยจะไม่เป็นเงื่อนไข ในการที่จะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่ประสบความสำเร็จ เอาจริงๆอะค่ะคือการที่เราพยายามจะแบบ เก็บ ความรู้สึกความต้องการหรือว่าความควรจะเป็นเอาไว้ ให้มันมิดเหมือนแบบ คือแอนพอจะเข้าใจแล้วตอนนี้ สิ่งที่คุณหมอพยายามจะสื่อ คือไม่อยากให้ประชาชนรู้สึกว่า เพื่อไทยไปแย่งจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยอยากที่จะเป็นรัฐบาล คือเหมือนกับ เราจะต้องให้ก้าวไกลนี่แหละเป็นแกนนำและพิธาจะต้องเป็นนายก แต่คือประชาชนเข้าใจค่ะว่า มันไม่ได้จะมันไม่ไม่ได้จะต้องเป็นแบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ไง เออคือเราก็เห็นอยู่ ว่าหนทางที่คุณพิธาจะเป็นนายกเนี่ย มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอุปสรรคมีเยอะแยะมากมายไม่เห็นจะผิดเลย ถ้าคุณพิธาไปไม่ได้จริงๆแล้วเพื่อไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล มันคือความเป็นจริงอะค่ะ คือการที่เรายอมรับความจริงแล้วมันน่าอายตรงไหนอะ ดีกว่าแบบมา เม้ม มาแบบ มาแบบ อุ๊บไว้อะแล้วเราแบบเหมือนกับว่าเราไม่คิดเลย เราไม่คิดเราต้องแบบ ให้อันดับหนึ่งได้คุณพิธาต้องได้เป็นนายก ของอะขออภัยนะคือมันก็ดูเฟกอะ มันดูเฟกไปจริงๆ ประชาชนเขายอมรับความจริงได้ค่ะเอาเอาความจริงตรงๆที่เมื่อวานคุณหมอยังพูดได้เลยว่า ต่อให้อยากออกก็ออกไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นดูตรงดีออกแต่มันก็เป็นความตรงที่แบบ อ๋อตกลงคืออยากออกใช่ไหมแม้ว่าคุณหมอจะบอกว่ามันเป็นการตีความที่ผิดชวนให้ไขว้เขวก็โอเค ไม่เป็นไรคือมันก็พูดออกมาแล้วแล้วประชาชนก็คิดไปแล้วก็จะมากลับกันใหม่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ไอ้ไอ้ความพยายามในการที่จะยืนยันว่าแบบ เราไม่ได้คิดเราแบบไม่มีแผนสองแผนสามต้องให้เป็นนายกให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมัน มันดูแบบ โอเคไม่พูดจบแค่นี้นะคะก็เอาเป็นว่าตามนั้นก็คือยังยังไม่ได้ยังสรุปกันไม่ได้นะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์